สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพาไปเก็บผลผลิตในสวนคือเก็บผักกาด มีผักกาด เขียวหรือว่าผักกาด แม้วนะคะ เราจะเก็บมาทำส้มผักกาดค่ะ แล้วก็ตัดผักกวางตุ้งต้นด้วยนะคะ เพราะว่าแก่แล้วโตแล้ว เราก็จะเก็บผลผลิตเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปตัดผักมาทำส้มผักกาดด้วยเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นผักกาดแม้ว เราจะเอาไปทำส้มผักกาดกัน ปล่อยไว้ก็จะแก่ค่ะ เดี๋ยวจะตัดไปล้างก่อน ฝนตกค่ะ ฝนตก แล้วก็ทำให้ต้นเขาเนี่ยล้มมาใกล้ชายคา เราจะตัดออกไปเลย ที่จริงผักกาดแม้วนะคะ ถ้าเลี้ยงดีๆนะ ต้นใหญ่ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่ต้นอวบ ตรงนี้ปลูกไว้นิดเดียว ส้มผักกาดเราจะล้างแล้วก็ทำเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ทำผักดอง ถ้าผักดองต้องไปตากแดดก่อน โอแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ ตัดออกให้หมดเลย ดูนิดเดียวแต่พอมาตัดโอ้โหเยอะเหมือนกัน ฝนตกลมระเนระนาด อ่าหมดแล้ว ต้นเล็กๆก็ปล่อยไว้ก่อน ไปโอเคนะคะ เยอะเลยเห็นไหม ผักกาดแม้วค่ะ จะมีรสขมนิดๆ เราจะไปล้างทำส้มผักกันนะคะ เดี๋ยวจะตัดผักนี่ต่ออีกหน่อยนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้เอาทำส้มผักกาด เก็บผลผลิต เอาไปไว้กินค่ะ เพราะว่าต้นโตแล้ว ถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะแก่เนาะโอ้ยกรอบมากเลย กรอบจริงๆ สะดุดนิดเดียว หักแล้ว ปล่อยไว้นานเริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ กวางตุ้งต้นนะ ไม่ใช่กวางตุ้งดอก เห็นไหม ถ้าปล่อยไว้นานก็จะดอกโผล่นิดๆละ เราจะกินเป็นต้น ตัดออกค่ะ เพราะว่าเพาะต้นกล้าไว้เยอะแล้ว จะได้เอาขึ้น มาแทน เพราะมาที่ปลูกของเราไม่มีจำกัด จะปลูกทิ้งไว้ แต่ต้นกล้าก็ไม่มีที่จะเอามาตั้ง เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องเอาออกค่ะ กวางตุ้งต้นเนี่ยโอ้โหได้ เนื้อได้น้ำนะคะ ได้น้ำหนักดี ใครจะปลูกปลูกไว้กินดีมากเลยค่ะ กวางตุ้งต้น อันนี้ก็เลือกเอาต้นใหญ่ๆไป ถ้าปลูกรวมๆกันต้นก็จะจะไม่ใหญ่หมดนะคะ จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ ทางที่ดีปลูกใส่ถุงถุงละต้นละต้นดีที่สุดค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะไปทำส้มผักกาดที่ตัดชุดแรกต่อนะคะ ผักของเราก็ไปล้างมาอย่างสะอาดแล้วนะคะ เราจะมาทำส้มผักกาดกัน ที่จริงผักอันนี้ไม่ได้ทำส้มผักกาดได้อย่างเดียวนะคะ ที่จริงก็เป็นผักกาดเขียวปลีนี่แหละ แต่ว่ามันคนละสายพันธุ์กัน ถ้าสายพันธุ์ของบ้านเรามันจะเป็นใบหนาๆ แล้วก็เป็นหยักๆๆแต่อันนี้เป็นผักกาดแม้วบนดอยค่ะ เขาปลูกต้นใหญ่ๆ เขาไปผลิตเมล็ดพันธุ์ขาย เขาเรียกผักกาดแม้ว หรือว่าผักกาดเจ้าหม่อมค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเอาไปแกงก็ได้นะคะ แกงใส่ปลาย่าง ทางเหนือเขาจะแกงใส่ปลาย่าง ใส่มะเขือเทศ ใส่ถั่วเน่านะคะ แกงได้ อันนี้เราจะมาทำส้มผักกาด ทำไมป้ากิ๊กไม่ตาก อันที่ตากก็คือผักกาดดองค่ะ ดองเป็นต้น แต่อันนี้จะทำส้มผักกาดแบบคั้นๆ สูตรใครสูตรมันนะคะป้ากิ๊กสูตรนี้ก็ทำกินมานมมานาน คือไม่ตาก ทำแบบสดๆ แล้วบางที่เขาก็คั้นน้ำแล้วยังเอาไปทิ้งน้ำไปล้าง ถ้าน้ำเยอะเราทิ้งได้แต่ล้างไม่ล้างนะคะ เราจะไม่ล้างเอาวิตามินออก ล้างแบบต้นๆก็พอละ เวลาล้างก็แกะเป็นกาบอะไรออกล้างให้สะอาดจนหมดนะคะ ไม่มีดินไม่มีอะไรตามโคน ปลูกผักก็ได้กินผักอินทรีย์ ที่แสนจะอร่อยไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ ผักอินทรีย์ ผักทุกชนิดที่ปลูกอินทรีย์จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ ลองปลูกดูถ้าใครไม่เคยปลูก ผักอินทรีย์นะคะ แต่ถ้าคนปลูกแล้วก็จะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันอร่อยจริงๆค่ะ ตัดเสร็จก็จะคั้นเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขยำให้ผักนุ่มกันค่ะ คั้นขยำขยำจนมันยุบหมด น้ำอาจจะออกบ้าง นี่คือการทำส้มผักกาด สูตรโบราณโบราณ คั้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็คั้นได้พอประมาณแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็จะเอาแค่นี้แหละ น้ำออกละเห็นไหม ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายแล้วเอาแค่ที่เราทำกิน ความพอใจของเรานะคะทำกับข้าว ส่วนข้าว ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่คนชอบที่ว่าจะให้เปรี้ยวเร็วๆก็ใส่ข้าวเยอะ แต่ว่าใส่ข้าวเยอะมากเกินไปก็จะ เปรี้ยวเร็วแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นโอนะคะใส่นิดเดียวก็พอละ ชอบกระเทียมเอากระเทียมมุดใส่ก็ได้นะคะเป็นกลีบๆขิงซอยใส่ค่ะ แต่อันนี้คั้นผักกาดให้ดูแค่นั้นแหละ ความเค็ม กะกะ เวลาทำส้มผักกาดนะคะอย่าไปใส่เกลือเยอะ ใส่แค่พอดีพอดีชิมเอาก็ได้นะคะแตะชิมเอา เมื่อกี้เคยทำบ่อยๆนี่ก็คือให้จืดๆไว้นิดนึงถ้าเวลาจะกินนะคะเผื่อคนที่ไม่ชอบเค็ม ถ้าคนชอบเค็มตักออกมาแล้วก็เติมเกลือนิดนึง คลุกใหม่ได้ค่ะเวลาจะกิน ไม่ต้องใส่ตั้งแต่ขั้นตอนนี้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาไม่กินเค็มก็เยอะ โรคไตถามหา นี่แค่นี้โอเคแล้วเราก็จะยัดใส่ขวดไว้ ถ้าอยากให้เปรี้ยวเร็วนะคะตั้งตากแดดได้เลยค่ะ ทำเช้าเย็นกินได้ ถ้าไม่รีบร้อนก็ตั้งทิ้งค้างคืนไว้ไม่ต้องตากแดดนะคะ นี่เราก็จะเอาใส่กระปุกไว้เลย ถ้าเปรี้ยวแล้วนะคะกินไม่ทันเข้าตู้เย็นค่ะ เปรี้ยวพอแล้วก็เข้าตู้เย็นกินได้หลายวัน น้ำก็ใส่ไปด้วย กดๆไปนะคะ เป็นไงส้มผักกาดผักอินทรีย์ได้กินแล้ว ตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งจะทำนี่แหละค่ะวันนั้นทำผักดองแต่วันนี้เขาเรียกว่าส้มผักกาด เป็นไงคะ โอ้น่ากินค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยว กินกับหมูย่างนะคะอร่อยมากเลยค่ะ หมูย่างเนื้อย่างปิดไว้เลย ชอบพริกใส่พริกสดกระเทียมขิง มุดลงไปเลยนะคะ โอเคการทำส้มผักกาดเก็บผักอินทรีย์ก็เรียบร้อยนะคะ เลอะเทอะหน่อยเดี๋ยวค่อยนำไปล้าง สำหรับคลิปนี้ก็คืออยากจะให้ดูว่าปลูกผักแล้วเอาไปทำอะไรกินบ้างก็อยากให้เห็นว่าปลูกจนโตตัดมาทำกับข้าวได้สารพัดอย่างก็มี เอฟ ซี บอกว่าป้ากิ๊กทำส้มผักกาดให้ดูหน่อยสิคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำแล้วนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งต้น เราจะไม่ทำเพราะว่าเขาไม่มีรสขมทำไม่อร่อยค่ะเราก็จะนำไปต้มใส่กระดูกหมูนะคะเปื่อยๆนุ่มๆอันนี้ก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่ง เห็นแล้วใครอยากปลูกผักอินทรีย์กินก็รีบนะคะผักกาดปลูกง่ายมากป้ากิ๊กก็ได้พูดบ่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ